สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจ หมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีผลงานเพลงใหม่มาฝากพี่น้องอสม.เช่นเคยผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอสม.โสด โปรดฟังคลิปนี้ ถามไปว่าใครยังโสดเป็นคนโปรดของใครเล่านา ปรากฏมีคนแสดงตัวมามากมายหนักหนาจนเฟซรัวรัว อย่าตัวกันลายเด้อเจ้า มีคนเฝ้าคุ้มเชิงมันน่ากลัว บ้างก็ตอบคำกวมสลัวโสดไม่สดน่ากลัวระวังตัวด้วยนะ โสดลูกสองก็มองมาไม่น้อย บ้างก็คอยยกมือไม่ชักช้า ฉันนี่แหละโสดแต่เกิดมาก็น่าศรัทธาบริสุทธิ์ดังเดิมบางคนโสดตอนออกจากบ้านช่างสำราญในความโสดฮึกเหิมเติมพลังให้ความโสดเพิ่มเติมแอดมินส่งเสริมเอาที่สบายใจ เรามาแก้ปัญหาความโสดขอได้โปรดส่งสัญญาณทักทายเป็นเพื่อนคุยมันไม่เสียหายเพื่อนหญิงเพื่อนชายหมายเป็นเพื่อนกัน ความสัมพันธ์ค่อยไปต่อยอดจะพร่ำพรอดแชทส่วนตัวว่านั้น แลกเปลี่ยนกระชับความสัมพันธ์จะได้สุขสันต์เพราะความโสดออนไลน์หญิงชายอสม.ทุกท่าน รู้จักกันนั้นก็จะสดใส ทุกวันได้ส่งแรงใจรักกันเอาไว้โดยหัวใจอสม.ขอฝากไว้ ฝากไว้หัวใจไรคู่ขอฝากไว้ละหัวใจไรคู่ให้เลี้ยวดูกันแน่เด้อ แน่เด้อคุณเธอนั้นให้ลำแยงอย่าได้แรง ได้แรงน้ำใจต้อยทิ้งกันทักสายใยสัมพันธ์ เป็นหมู่กัน ได้เอาไว้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดแค่นี้กันเรียบร้อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ